อ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการใช้ Emote แบบเคลื่อนที่กันนะครับสำหรับคนที่ใช้แบบปกติไม่ได้นะครับ เช่นผมหนึ่งคนเป็นต้นนะครับ ก็คือกดแบบชาวบ้านชาวช่องไม่ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีคนอื่นเหมือนกันนะที่กดไม่ได้เหมือนผม ผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อบอกนะเผื่อใครอยากทำเหมือนผม หรือว่าใครอยากใช้ Emote เนี่ยแต่มันดันกดไม่ได้เลยประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่า แล้วก็มาที่หัวข้อ mouse and keyboard นะครับ ใครไม่ทันก็ค่อยๆดูกันนะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรยากหรอก เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ตรงหัวข้อที่เรากด เอฟ หนึ่ง หรือ Emote นะครับ เราก็ทิ้งปุ่มแรกไว้เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูในส่วนของคีย์ที่สองนะครับ ปกติมันจะเป็นช่องว่างๆใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้ปุ่มอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดเลยนะครับ แต่เป็นปุ่มที่กดง่ายครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้เป็นกดคลิกที่ลูกกลิ้งลงไปเลยนะครับ ไม่ใช่ขึ้นหรือลงนะครับ หากใครเคยเล่น Rainbow Six เนี่ย มันคือปุ่มใช้ skill ของ Rainbow Six นะครับ ก็กดลงไป โอเค พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ได้ปุ่มที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ก็ผมไปดูของช่องอื่นเนี่ย บางทีผมก็กดไม่เป็นหรือว่าเขาอาจจะบอกไม่ละเอียดหรือผมโง่ก็ไม่รู้นะครับ ผมจะสอนให้แบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายเป็นคำพูดก่อนนะครับ ให้เข้าใจก่อน อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็กดวิ่งไปนะครับ วิ่งเสร็จปุ๊บเราก็กดกระโดดค้างไว้ กดค้างจนกว่าเราจะใช้ Emote เสร็จนะครับ ผมจะเริ่มทำให้ดูเดี๋ยวน่าจะพอเข้าใจนะครับ ก็เราวิ่งไปก่อนครับ กดกระโดดค้างไว้นะครับ พอมันเริ่มกลับมาวิ่งแบบนี้นะครับ เราก็กดเอากดที่ลูกกลิ้ง scroll เมาส์นะครับ แล้วก็กดใช้ Emote ได้เลยนะครับ ส่วนปุ่มเดินหน้าเนี่ย เราสามารถจะกดค้างไว้เหมือนปุ่มกระโดดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องปล่อยเหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะปล่อยแล้วแต่ใคร แต่ห้ามปล่อยปุ่มกระโดดนะครับ อ่า กดกระโดดใช้ Emote นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากเนาะ ก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนปุ่มเฉยๆ ผมว่าเผลอๆกดง่ายกว่านี้ด้วย เพราะไม่ต้องแบบเอื้อมไปกด เอฟ หนึ่ง อะไรประมาณนี้ ก็กดวิ่งนะครับ กดกระโดดค้างไว้นะครับ แล้วก็กด scroll เมาส์กดใช้ Emote นะครับ อ่า นี่มันจะติด ก็ประมาณนี้นะครับ กดวิ่งกระโดดค้างไว้ กด scroll เมาส์นะครับ อ่า กด อันนี้ก็คือเรากด space bar ค้างไว้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่ปล่อยทั้งสองปุ่มนะครับ ก็มันสามารถวิ่งต่อได้เลยเนาะ เผื่อเราเอาไปใช้ต่อสู้ต่ออะไรแบบไปปั่นคู่ต่อสู้เราจะสามารถวิ่งต่อได้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ถ้าเรากดสองปุ่มค้างไว้นะครับ แล้วเราใช้อีกได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยผมลองกดดู ก็คือเนี่ยผมใช้ได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องกดกระโดดใหม่ด้วย เนี่ย ผมใช้ได้เรื่อยๆเลย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ พอแล้วออกเทนผมเหนื่อยแล้ว อ่า โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังทำกันไม่ได้นะครับ ก็ฝากช่องของผมไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you.